ครับก็ มาดูกันครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ นี่เลยแบตมัน ของ Macbook Pro นะครับ เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันสิบสอง เลยนะครับ Macbook Pro รุ่นแบต ก้อนใหญ่ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกัน สำหรับตัวนี้ก็ ยังดีครับยังไม่ยังไม่บวมปกติ บางตัวมานี่ที่มาเปลี่ยนแบตบวมละดันฝามาละ ถ้าใครมีปัญหาก็เชิญร้าน ifix ได้นะครับ ทั้งสองสาขาเลยครับ ถนนดาวดึงส์แล้วก็ สาขาพหลโยธินนะครับพหลโยธินก็อยู่แถวศูนย์ทรถนะครับนครสวรรค์นะครับสองสาขานี้เรายังมีอยู่แค่นครสวรรค์ครับ จังหวัดอื่นยังไม่มีนะครับ งั้นก็ไขน็อตก่อนเลยครับ เปิดมาครับก็จะเจอนะครับ ครับข้างในยังไม่มีฝุ่นเลอะ แต่เคยเป่าไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ส่วนนี้ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคจะมีน็อตอยู่สองตัว ดึงออกมาได้เลยนะครับมีสองตัวอ๋อเริ่มเริ่มบวมเห็นไหมนะครับเนี่ย คืออาการเนี้ยเริ่มบวมแล้ว เดี๋ยวเราก้อนใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ไขน็อต ก็ถ้าใครต้องการเปลี่ยนก็ เข้ามาที่ร้านได้เลยนะ พวก MacBook เก็บไฟไม่อยู่อะไรครับ อายุการใช้งานแบตถ้าลูกค้าคิดว่าโอ้หลายปีแล้วนะครับ ก็ กดมาเปลี่ยนก็เข้ามาเปลี่ยนนะครับ เข้ามาสอบถามราคา ทัก inbox มาในเพจได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดฝา คือตัวเนี้ยลูกค้ามา เนื่องด้วยจากชาร์จแบตไม่เข้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็เลยดำเนินสั่งผ่านเพจมาครับสั่งหมอให้ซื้อแบตให้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาเปลี่ยนนะครับก็วันนี้ก็เข้ามาพอดี ที่ร้านเราก็แบตประกันหนึ่งปีนะครับไม่มีปัญหาก็มาได้ เราจะมีประวัติอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับ อ่าลองเปิดกัน โอ้สเปรย์หน่อย ครับติดแล้วนะครับจากเดิมๆแบตก็เดิมไม่ติดนะครับ เอ้ยนั่นก็ได้นั่งน้ำน้ำยาฉีดขวดเป็นขวดเรา อืมสีฟ้า นี่นะครับ ฝากให้หน่อยครับ ลองชาร์จด้วยเลย ชาร์จ ปลั๊กหลุด โอเคเข้าแล้วนะครับไฟเปลี่ยนสีแล้วครับ จากเขียวเป็นส้ม โอเคเสร็จครับชาร์จใช้ได้เรียบร้อยเดี๋ยวก็ชาร์จให้เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะส่งลูกค้าได้เลยนะครับตัวนี้ มาตอนนี้เจ็ดโอเค ถ้ามีปัญหาก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ อ่าวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ